ขอเราทั้งหลาย โปรดเตรียมตัว ตั้งใจ ปฏิบัติจิตภาวนา ที่เราทั้งหลายได้ปฏิบัติมาสม่ำเสมอ เราถือว่าเป็นกิจที่สำคัญ อย่าง มากสำหรับชีวิตของเราชาวพุทธ เพราะการปฏิบัติจิตภาวนานั้น ความมุ่งหวังก็เพื่อให้เราทั้งหลายมีที่พึ่งทางจิตใจ ร่างกายเราก็ได้แสวงหาที่พึ่ง ให้ได้อยู่รอด พอสมควร แต่ทางจิตใจนี้ ถ้าไม่มีธรรมะเป็นที่พึ่งแล้ว พึ่งอะไรไม่ได้สักอย่าง เนื่องด้วยเหตุนี้จึงมีบท ให้เราศึกษาว่าที่พึ่งของเราไม่มี พุทโธเมสรณังวรังพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอย่างประเสริฐ ธัมโมเมสรณังวรังพระธรรมเป็นที่พึ่งอย่างประเสริฐ สังโฆเมสรณังวรังพระสงฆ์เป็นที่พึ่งอย่างประเสริฐ เมื่อเรามาตรวจตรองส่องดูโอวาทที่ท่าน วางไว้ให้เราศึกษาเช่นนี้แล้ว หมายถึงที่พึ่งทางใจ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งทางใจ ใจของเราเมื่อมีที่พึ่งที่ยึดแล้วใจของเราก็ไม่เลื่อนลอย ไปในทางที่อื่น เราได้ที่พึ่งอันเกษม เป็นที่พึ่งอันประเสริฐ ท่านว่าถ้าจิตของบุคคลผู้ใดได้ สิ่งที่เป็นที่พึ่ง อันประเสริฐอย่างนี้แล้ว ย่อมพ้นจากทุกข์ทั้งปวง แปลว่าจิตคนนั้น พ้นจากภัยอันตรายจากทุกข์ทั้งปวงตามกำลัง ของเราที่สามารถที่จะยึดหน่วง เอา ธรรมะเหล่านั้นมาเป็นที่พึ่งได้มากน้อยแค่ไหนเพียงไร ถ้าเรายึดได้ชั่วครู่ชั่วยามก็พึ่งได้ชั่วครู่ชั่วยาม ถ้าเราลึกได้ตลอดไปเราก็พึ่งได้ตลอดไป ถ้าเราลึกได้แต่เฉพาะธรรมที่หยาบหยาบเราก็พึ่งได้เฉพาะแต่หยาบหยาบ ถ้าเราระลึกได้ส่วนละเอียด เราถึงส่วนละเอียดเราก็ได้พึ่งส่วนละเอียดถ้าเรายึดได้อย่างถาวร เราก็พึ่งได้อย่างถาวร อันนี้ขึ้นอยู่กับตัวของเราเองไม่ใช่ขึ้นอยู่กับศาสนา ไม่ใช่ขึ้นอยู่กับธรรมคำสอนพระพุทธเจ้า ส่วนธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่เรียกว่าสวากขาโตภควตาธัมโม พระธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์ทรงแสดงไว้ดีแล้ว แปลว่าท่านแสดงไว้ดีแล้วครบถ้วนแล้วบริบูรณ์แล้ว ไม่มีขาดตกบกพร่อง อาทิกัลยาณังงามในเบื้องต้นพระองค์ก็ได้แสดงแล้ว มัชเชกัลยาณังงามในท่ามกลางพระองค์ก็ได้สอนแล้ว ปริโยสานกัลยาณังงามในที่สุด พระองค์ก็ได้ทรงแสดงไว้แล้ว งามในเบื้องต้น ได้แก่กายงามกายงามวาจาที่เรียกว่าศีล นี่คนเราเมื่อมีกายก็งามมีวาจางามแล้วก็ย่อมได้ความสุขในส่วนหนึ่ง งามด้วยการประพฤติงานด้วยการกระทำงานด้วยคำพูด ที่ประกอบไปด้วยประโยชน์ ที่เรียกว่างามอย่างสำคัญ งามไม่ต้องเลือกสีสันวรรณะไม่ต้องเลือกชนชั้น ถ้าผู้ใดได้ความงาม ในเบื้องต้นมาประดับกายตกแต่งกายตกแต่งวาจา จะอยู่ในที่ไหนสถานใดก็ตามย่อมมีความงามความเรียบร้อยเป็นเหตุให้เกิดความสุข ถ้ามีงามเฉพาะบุคคล แต่ประดับเฉพาะบุคคลก็งามเฉพาะบุคคล ถ้าหลายหลายคนเอาทำงามนี่มาประดับ ก็หมู่คณะชุมชนนั่นคณะนั่นก็ย่อมงาม เพราะฉะนั้นเราทั้งหลาย การที่เรามีสำนักคือวัดขึ้นมานี่ ก็เพื่อมาประดับกายมาประดับวาจา เราไม่ต้องเป็นห่วงคนอื่น เราเป็นห่วงตัวของเราเอง เพราะทุกคนมีของเราทุกๆคน ถ้าทุกคนระวังรักษากายของเราตกแต่งดีแล้ว เราเป็นห่วงตัวของเรากายกลัวกายของเราจะไม่ดีกลัวจะมีโทษ กลัววาจาของเราจะมีโทษมีภัยจะแสดงออกมาเข้าหูคนอื่นแล้วจะมีเวรมีภัยขึ้นมาแล้วมาแต่งกายแต่งคำพูดของเราให้ประกอบด้วยประโยชน์ เราก็จะเป็นคนที่ได้เครื่องประดับอันดีงาม น่าคบค้าสมาคมของนักปราชญ์ราชบัณฑิต อยากอยู่ร่วมกันนานๆเมื่อจากกันแล้วก็คิดถึงกัน เพราะความงามอันนี้เป็นงามที่ ลึกซึ้ง งามที่ไม่มีวันจืดจาง งามที่บัณฑิตทั้งหลายตกแต่งกัน นี้ถ้าเราเป็นผู้ที่เข้าวัดทุกๆคน มีธรรมะในส่วนนี้มาประดับแล้ว การอยู่ร่วมกันของพวกเราจะเป็นบริษัทที่งามอย่างยิ่ง จะนำความสุขนำความสงบนำความใสสะอาดบริสุทธิ์ในวัดของเรา เพราะว่าวัดของเราเปรียบประหนึ่งว่าสระน้ำที่สะอาด ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์บรรจุไว้น้ำที่สะอาดบริสุทธิ์อย่างเต็มที่เปรียบเหมือนน้ำที่อยู่ใน น้ำฝนที่ ลอยอยู่ในอากาศ น้ำนั้นเมื่อตกมาอยู่ในโลกอันสกปรก มัวหมองน้ำก็เป็นสิ่งที่มัวหมองไปด้วย เพราะฉะนั้นเมื่อถูกความแผดเผาของดวงอาทิตย์ให้เราร้อน น้ำเป็นของละเอียดเป็นไอระเหยขึ้นไป อยู่แต่เฉพาะน้ำส่วนของสกปรกในโลกนั้นติดไปไม่ได้ ขึ้นไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นน้ำที่ตกจากอากาศเป็นน้ำที่ เป็นไอระเหยขึ้นมาจากความสกปรกมาเป็นน้ำที่บริสุทธิ์ เมื่อน้ำที่บริสุทธิ์องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์มีภาชนะ อันบริสุทธิ์คือสระของพระองค์อย่างบริสุทธิ์ สามารถรองรับน้ำที่บริสุทธิ์เก็บไว้เพื่อให้สัตว์โลกทั้งหลายได้บริโภคได้ใช้สอย แต่หากมนุษย์ทั้งหลายพอ เห็นน้ำที่บริสุทธิ์แล้วก็เอาสิ่งที่ไม่สะอาดจากตัวของเราเองไปลงอาบบ้าง ลงทำบ้าง เลยกลายเป็นน้ำที่ไม่สะอาดและผู้พากันดื่มกินก็เลยได้ แทนที่จะได้รับประโยชน์ จากน้ำที่บริสุทธิ์บางทีก็มีเชื้อโรคติดเป็นโรคเป็นภัยขึ้นมา ทำให้เป็นน้ำนั่นมัวหมองขุ่นมัวคล้ายที่ไม่ขาดความนิยมนับถือ ในน้ำนั่นฉันใดก็ดี องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นพระองค์มีความเพียรแผดเผากิเลส อันเป็นเครื่องเศร้าหมองในจิตใจให้น้ำพระทัยของพระองค์บริสุทธิ์ เพราะความกลั่นและเพราะความเผาเหมือนกับแผดเผาของดวงอาทิตย์ที่น้ำกลายเป็นไอ เพราะฉะนั้นเมื่อพระองค์มีความเพียรแผดเผา กิเลสให้เร่าร้อนแล้วน้ำนั้น เคลื่อนออก หรือลอยตัวออก จากสิ่งที่สกปรกมาอยู่ธรรมชาติอันสะอาด โดยอากาศไม่มีฝุ่นละอองที่สูงที่สุด มาอยู่อย่างสะอาด น้ำพระทัยขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่พระองค์ทรงเพียรพยายามละกิเลสน้อยใหญ่จนถึงอนุสัยต่างๆได้อย่างเด็ดขาดเป็นน้ำพระทัยที่บริสุทธิ์ เพราะฉะนั้นทำคำสั่งสอนจากความบริสุทธิ์ที่พระองค์ได้เป็นคุณเรียกว่าบริสุทธิ์ที่คุณจึงเป็นพระธรรมที่สะอาด ที่แท้จริงที่บริสุทธิ์ให้ผลแก่ผู้ประพฤติปฏิบัติตามไม่เลือกสีสันวรรณะชนชาติใดไม่เลือก พระองค์จึงมาเก็บรวบรวมไว้สั่งสอนเรียกว่าเป็นพระธรรมวินัยในคำสอนพระพุทธเจ้า แต่บุคคลผู้เข้ามาศึกษาประพฤติปฏิบัติ ได้ยินว่าพระธรรมนั่นเป็นที่พึ่งพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งพระธรรมเป็นที่พึ่งพระสงฆ์เป็นที่พึ่งกำจัดภัยได้จริง เมื่อมีความทุกข์เดือดร้อนวุ่นวายเข้าใจว่าพระพุทธธรรมพระสงฆ์ช่วยได้เลยเข้าไป นับถือประพฤติปฏิบัติแต่เมื่อเข้าไปแล้วไม่ได้ศึกษาอย่างจริงจัง ไม่ได้ปฏิบัติอย่างจริงจังเอาความคิดความเห็นความไม่สะอาดบริสุทธิ์มาแก้ไขทำคำสอนพระพุทธเจ้าให้เป็นไปอย่างนั้นควรจะเป็นอย่างนี้ควรจะตามความต้องการของเราต่างๆพระธรรมที่บริสุทธิ์หมดจดก็เลยเปลี่ยนแปลงไป ส่วนพระสงฆ์ผู้อยู่วัดท่านก็พยายามรักษาประพฤติปฏิบัติให้บริสุทธิ์ แต่ถ้าหากว่า ชาวบ้านญาติโยม ไม่ช่วยกันรักษา มา หาพระแล้วก็ดึงอยากให้พระทำอย่างโน้นให้พระทำอย่างนี้ตามความต้องการของตนเองขอร้องต่างๆถ้าท่านไม่ทำตามก็เกิดความไม่พอใจไม่เลื่อมใสไม่ให้ความสนับสนุน พระสงฆ์ก็จำเป็นจะต้องอนุวัตตามชาวบ้าน เมื่อทำไปแล้วมันผิดจากคำสอนพระพุทธเจ้า ก็เลยเอาสิ่งที่ไม่ค่อยสะอาดไม่ค่อยบริสุทธิ์เข้ามาเจือปนแทรกซึมกลายเป็นศาสนากลายเป็นธรรมเนียมกลายเป็นประเพณีแล้วยิ่งไปกันใหญ่ประเพณีก็เพิ่มขึ้นตามจิตใจของตนชอบ สร้างขึ้นมา ผลที่สุดเลยกลายเป็นสัทธรรมปฏิรูปเป็นของไม่ แทรกปลอมเข้ามาก็เลยมาอยู่ในพระพุทธศาสนาขึ้นมา เข้ามาปฏิบัติแล้วก็เราไม่ค่อยเห็นเป็นน้ำที่บริสุทธิ์จนผลที่สุดภายหลังเข้าใจว่าสระน้ำคงจะเป็นอย่างนี้เอง ศาสนาคงมีเท่านี้เข้าใจว่า มีแต่พิธีการอย่างนี้ แท้ที่จริงนั้น คำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่พระองค์ทรงพาทำประพฤติปฏิบัติมาล้วนแต่เป็นธรรมที่ชำระสะสางสิ่งที่ไม่สะอาดให้เราทั้งหลายได้ตกแต่งกายของเราให้งามตกแต่งวาจาของเราให้งามเรียกว่าที่กัลยาณังงามในเบื้องต้น และคือแต่งกายและแต่งวาจา งามในท่ามกลางคืองามทางจิตใจงามในที่สุดงามจิตใจหมดจดสะอาด งามท่ามกลางคือสมาธินี่เข้าถึงจิตใจแล้ว ตกแต่งจิตใจ รวบรวมรักษาให้จิตเป็นเครื่องคุ้มครองมีสติเครื่องคุ้มครองมีสัมปชัญญะความรู้ตัวเพื่อจะได้แก้ไขอะไรที่ไม่ดีขึ้นที่มีอยู่แล้วสิ่งที่ ดี ที่ยังไม่มีก็จะได้มาเพิ่มเติมประดับให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป สิ่งที่ดีมีอยู่แล้วจะได้ควบคุมรักษาในความรู้ตัว เป็นสิ่งที่สำคัญมากเพราะฉะนั้นเราทั้งหลายที่มาปฏิบัติอบรมสมาธิจิตภาวนาคือมาแต่งใจของเราให้ดี เราทั้งหลายคงทราบจากตัวของเราเองในสมัยใดการใดเมื่อใจดีแล้วเราก็มีความสุข นอนก็มีความสุขนั่งก็มีความสุขทำรับกลืนไม่ลงเพราะใจไม่ดี เพราะมีอารมณ์ไม่ดีเกิดขึ้นเราไปรักษาอารมณ์ไม่ดีไว้ เราไม่ได้ชำระพิจารณาเกิดปัญญาท่องแท้ว่าอารมณ์ไม่ดีนั้นไม่ใช่ใจของเรา มันเลื่อนลอยมา นี่ ถ้าหากว่าเราปัดออกชำระออกไปแล้วเราก็เหลือแต่สิ่งที่ดีของเราดั้งเดิม สิ่งที่ไม่ดีนั้นก็หมดไปเราก็ระลึกถึงความสุขที่มีอยู่กับเราแต่ก่อนเรามีความสุขเดี๋ยวนี้ทำไมเรามีความทุกข์ เมื่อเราตรวจแล้วก็เห็นใจของเราไม่ดี เพราะฉะนั้นเราไม่ปัดสิ่งที่ไม่ดีออกใจของเราหลงไปรับเอาอารมณ์ไม่ดี จากรูปได้เห็นจากเสียงได้ยินเขาพูดอย่างนั้นอย่างนั้น กระทบเทือนใจแล้วไปยึดสิ่งที่ไม่ดีนั่นให้เกิดความเศร้าหมองเกิดความทุกข์ใจขึ้นมา แล้วก็เราไปเก็บสิ่งที่ไม่ดีไว้ จากวันหนึ่งสองวันหลายวันก็อดรนทนไม่ได้สิ่งไม่ดีก็ออกมาทางกายบ้างทางวาจาบ้างเครื่องประดับกายที่เคยประดับเครื่องประดับวาจาถูกทอดทิ้งหมดเหลือแต่สิ่งที่สกปรกออกมาให้เหม็นให้มีกลิ่นออกมาไม่ดี อยู่ในบ้านก็ให้กลิ่นทางบ้านอยู่ในวัดก็ให้มีกลิ่นไม่ดีในทางวัดเกิดขึ้น เพราะสิ่งที่ไม่ดีจากเรา ไม่มีที่พึ่งทางใจอย่างทางดีเพราะฉะนั้น สิ่งเหล่านี้เราทั้งหลายควรพยายามอย่าให้เกิดมีขึ้นในบริษัทของเราที่เรียกว่าพุทธบริษัทผู้รู้ผู้ฉลาดผู้ฝึกฝนผู้อบรม ให้เอาแต่สิ่งที่ดีมาประดับให้รู้ความจริงจากสิ่งที่ไม่ดีที่ทำให้เราทุกข์นั่นคืออะไร เป็นของเราหรือของใครมาจากไหนอันนี้เราต้องให้หนักแน่น ถ้าไม่ได้เกิดขึ้นจากเราเราทุกข์ทำไม ใครทำให้เป็นของคนนั้น ใครพูดให้เป็นของคนนั้นเราอย่าไปรับเอาสิ่งที่ไม่ดี ใครทำไม่ดีก็เป็นเรื่องคนนั้นเองเขาทุกข์เราไม่ทุกข์ทำไมเรามีอะไรเราทำ ดีอยู่เรื่อยไปงานดีอยู่เรื่อยไปรักษาจิตใจของเราดีอยู่เรื่อยไปตลอดถึงทำสมาธิจิตใจของเราให้สะอาดณภายใน เพราะนั่นเราทั้งหลายจำไว้เราเป็นชาวพุทธต้องฉลาด ถึงใครไม่สะอาดขอให้ตัวเราสะอาดก่อน ตกแต่งตัวของเราก่อนอย่าไปแต่งแต่ร่างกายภายนอกมันจะดีไม่เท่าไหร่เดี๋ยวก็หายถ้าเราแต่งใจด้วยสมาธิด้วยปัญญาที่เรียกว่ามัชเชกัลยาณังปริโยสานกัลยาณังคืองามที่สุดนั่นคือสติกับสมาธินั่นเอง งามท่ามกลางงามที่สุดนั่นสติสมาธิเพิ่มปัญญาขึ้นมาอีก ปัญญานี่สามารถจะสอดส่อง รับรู้สิ่งที่ละเอียดเล็กๆน้อยๆเหตุที่จะเกิดขึ้นมันชะหมดเกิดขึ้นไม่ได้ มันถอดถอนออกหมด เพราะฉะนั้นปัญญาซึ่งเป็นงามที่สูงสุดที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่า ปัญญายะปริสุทธิ คนที่บริสุทธิ์ได้ด้วยปัญญา เป็นเครื่องประดับพันบริสุทธิ์สะอาดหมดจดไม่ว่าผิวพรรณวรรณะชนชั้นไหนก็ตามหญิงก็ตามชายก็ตามน้อยก็ตามใหญ่อายุขนาดไหนก็ตามถ้ามีปัญญาอันถูกต้องสัมมาทิฏฐิขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงไว้แล้วก็ชื่อว่าเป็นผู้งาม เพราะฉะนั้นขอให้พุทธบริษัททั้งหลายเอาธรรมลังการเครื่องประดับเป็นที่พึ่ง ของเราทางจิตใจมาประดับกายด้วยการรักษาศีล กายวาจาเพื่อความเรียบร้อยเรียบงามในเบื้องต้นแต่เพียงมีศีลนี้มันก็งามน่าคบค้าสมาคมน่ากราบไหว้จะเป็นผู้ใหญ่จะเป็นพระเณรก็น่าทำบุญให้ทานเคารพกราบไหว้ ถึงยังไม่มีสมาธิมีสติสำรวมกายสำรวมวาจาแล้วก็เป็นบัณฑิต ถ้ามีสมาธิเข้าไปช่วยเรื่อย เหลืออยู่ด้วยแล้วจะหนักแน่นมั่นคงความ งามนั้นจะไม่ ระเหยหรือไม่เปื้อนสิ่งใดๆได้ง่าย จะอยู่ผุดผ่องได้นาน จะยิ่งงามในที่สุดคือปัญญาแล้วจะไม่มีอะไรแตะต้องเหมือนกับทองคำธรรมชาติไม่ต้องขัดไม่ต้องแก้ไขอีก เป็นธาตุที่งามแท้หรือเหมือนกับเพชรพลอยที่เจียระไนดีแล้วไม่ต้องขัดไม่ต้องแก้ไขอีกเมื่อถึงขั้นปัญญาแล้วนี่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ประดับอันนี้พระอริยเจ้าทั้งหลายท่านได้ถึงความงามด้วยอย่างนี้ ประเสริฐด้วยอย่างนี้เป็นที่พึ่งจิตใจของเรา ทุกภัยทั้งหลายที่มีอยู่ซึ่งเป็นของสกปรกไม่สะอาดก็ลดร่วงไปหมด ไหลหนีไปหมดอยู่ไม่ได้ เราทั้งหลายถ้าต้องการแล้วเพิ่งมาศึกษาประพฤติปฏิบัติ ให้เข้าใจถูกต้องแล้วตั้งใจปฏิบัติตามที่เราทั้งหลายกำลังปฏิบัติอยู่นี้ ควรทำความอบอุ่นจิตใจของเราเรากำลังมีที่พึ่งทางจิตใจไม่เปล่าจากประโยชน์ที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ แล้วก็เป็นชาวพุทธด้วยเราก็จะได้ศึกษาประพฤติปฏิบัติต่อไป ดังบรรยายมาสมควรแก่เวลา ให้เราทั้งหลายภาวนาต่อไป สมควรแก่เวลาแล้วจึงค่อยเลิกพร้อมกัน